กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมอนุสิษฐ คุณากร วุฒิสมาชิก ต้อง ขอขอบพระคุณโจทย์ในวันนี้ครับว่า โจทย์วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเป็นโจทย์ที่เป็นความผมคิดว่าเป็นความคาดหวังของประชาชน ที่ไม่ได้อยู่ใน พื้นที่ของการบริหารจัดการณวันนี้ ที่ผมพูดอย่างนี้หมายความว่าประชาชนที่เป็นรากหญ้าประชาชนที่อยู่ใน ระดับ หมู่บ้าน ตำบล ที่โครงสร้างของประเทศเองเนี่ยผมคิดว่าหลายอย่างเนี่ย ยังไปไม่ถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบริหารจัดการ ในส่วนของพื้นที่ของตัวเอง ว่าจะสร้างความเข้มแข็งได้อย่างไร ทั้งที่คนในชุมชนและคนในพื้นที่นั่นเองเนี่ยเป็นผู้ที่รับรู้ รับทราบปัญหาต่างๆดีกว่า หน่วยงาน ดีกว่าข้าราชการ ดีกว่า ส่วนงานส่วนภูมิภาคที่ลงไปกำกับดูแล ฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญของการพิจารณาศึกษา ในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่า รูปธรรม ที่จะทำให้ตำบลเข้มแข็งนั้นเป็นอย่างไร ผมต้องเรียนครับว่าท่านสมาชิก ที่ได้อภิปรายไปแล้วสองท่านขอ อนุญาตเอ่ยนามท่านสุชัยบุตรสาระ และท่านเพิ่มพงษ์ชวลิตเนี่ย ท่านได้พูดในประเด็นที่ค่อนข้างครบถ้วน ขออนุญาตเติมเข้าไป ในส่วนของโครงสร้างของการบริหารจัดการ ผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ยเราพยายามจะพูดถึงภาคประชาชน พูดถึงกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน และเราพูดมานานพอสมควร นะครับในเรื่องของการกระจายอำนาจ ซึ่งผมคิดว่าแนวความคิดในเรื่องของการกระจายอำนาจที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรายังใช้วิธีการวิธีบริหารจัดการในลักษณะที่เป็นการสร้างตัวแทน ขึ้นมา ในระดับส่วนกลาง คือการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกวุฒิสมาชิก ในระดับส่วนกลาง เราพูดถึงการกระจายอำนาจในลักษณะของส่วนท้องถิ่น ซึ่งเรามีเทศบาล นะครับเรามีสมาชิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ซึ่ง เราคิดว่าการกระจายอำนาจเหล่านั้นเนี่ย เป็นที่ยุติแล้วว่าชาติบ้านเมืองเราสามารถเดินไปได้เป็นอย่างดี แต่ในท้ายที่สุดครับ ผลของการบริหารจัดการที่ผ่านมาท่านจะเห็นได้ว่า เรายังมีความอ่อนด้อย เรายังเจอปัญหาอุปสรรคอีกมากมายในระดับ ท้องที่ในระดับชุมชนในระดับตำบล ในระดับหมู่บ้าน ผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย ประชาชนทั้งประเทศครับ มองเห็น ว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถอาศัย ตัวแทนเหล่านั้น ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่า พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการจริงครับ ท่านนายกนั่งลงมาเป็นประธาน คณะกรรมการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ มีรองนายกหรือรัฐมนตรี ที่ได้รับมอบหมายให้ไปดูแล ในระดับภาค เรามีคณะกรรมการที่เรียกว่า กบจ. คณะกรรมการบริหารงานจังหวัด ก็มีทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ลงไปทำหน้าที่ไปทำแผนนะครับ ในกรรมการบริหารงานในจังหวัดนั้นก็จะมี หัวหน้าสำนักงานมีองค์การบริหาร ส่วน ในระดับพื้นที่เข้าไปดูแลมีองค์กรภาคประชาชน และยังมี ภาคประชาชนบางส่วนที่ผู้ว่าอาจจะแต่งตั้งขึ้นมาช่วยกันทำงานทำแผน แล้วนำไปสู่การเสนอ แผนงบประมาณที่กำลังเข้าสู่สภาณวันนี้ครับ ประเด็นที่สำคัญคือ ในเชิงโครงสร้างแล้วเนี่ยเราดูเหมือนว่ามี แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยมันลงไปไม่ถึง ลงไปไม่ถึงระดับตำบลในระดับหมู่บ้านที่แท้จริง แน่นอนครับจังหวัดเองเมื่อทำแผนแล้วเนี่ย อาจจะมอบหมายทางท่านนายอำเภอ ลงไปประสานแผน มีหัวหน้าฝ่ายทะเบียน มีพัฒนาชุมชนนะครับมีองค์กรต่างๆที่ลงไปดูแลในพื้นที่ แต่ในท้ายที่สุดครับ ความต้องการของพื้นที่ที่แท้จริงนั้นเนี่ย ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ การติดตามการประเมินผลความต้องการของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่มีความสำเร็จหรือไม่หรือมีปัญหาอุปสรรคใด ข้อสังเกตที่บอกว่า4ปหรือ5ปก็แล้วแต่ของท่านสุชัยบุตรสาระเนี่ยครับ เป็นคอนเทนต์ที่สำคัญนะฮะ ที่เราจะหาคำตอบว่าไอ้รูปธรรมที่มันจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันเป็นจริงหรือไม่มีประสิทธิผลหรือไม่ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ยาเสพติด มลพิษสภาวะแวดล้อมต่างๆที่เหมาะสมที่ดีพอ ปราศจากการทุจริต ในชุมชนในหมู่บ้านในตำบล คอนเทนต์เหล่านี้ มีประเด็นในเรื่องของ กระบวนงาน ที่จะนำมาสู่คณะกรรมการ ในระดับชาติที่ท่านนายกเป็นประธานได้อย่างไรฮะ ถ้าในเมื่อโครงสร้างของการบริหารจัดการอย่างที่ท่านเพิ่มพงษ์จวลิตได้พูดว่า มันไปไม่ถึง มันมองไม่เห็น ผมว่าเรื่องเหล่านี้เป็นโครงสร้างที่ต้องเรียนครับว่าหน่วยงานราชการ ที่สำคัญที่สุดอยู่ในขณะนี้ก็คือ สำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการกนบ.และยังมีหน่วยงานในระดับกบจ.คือกรรมการบริหารงานจังหวัดซึ่งก็จะมีหน่วยงานของสภาพัฒน์เอง มีมหาดไทยเอง ที่เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นในเชิงระดับโครงสร้างเองแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ น่าจะได้มีการเสนอให้มีการทบทวนว่า นอกเหนือจาก การบริหารจากส่วนกลางแล้ว การบริหารจากส่วนภูมิภาคแล้ว การบริหารในเรื่องของ ท้องถิ่นเอง การบริหารในระดับท้องที่ ท่านคิดว่าชุมชน ท่านคิดว่าประชาชนในระดับพื้นที่นั้นเนี่ย มีความต้องการอย่างไร อยากจะแก้ไขปัญหาในชุมชนด้วยตัวเองอยากจะพัฒนาชุมชนของตัวเองไปในทิศทางใด ท่านมีช่องทางเหล่านี้ ให้ประชาชนได้สามารถเสนอความต้องการสามารถวางแผน ให้กับชุมชนของตัวเองได้อย่างไรที่จะเป็นรูปธรรมฉะนั้นในเชิงโครงสร้างผมคิดว่าเป็นปัญหา และต้องนำเรียนครับว่า กรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐเองเนี่ย เราได้ศึกษาในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ เราได้ศึกษาในเรื่องของโครงสร้างการบริหารจัดการ ของแผ่นดินขออนุญาตเพิ่มเติมสักนิดเดียวครับ ว่าในแผน ระดับยุทธศาสตร์นั้นเนี่ยซึ่งเป็นแผนระดับหนึ่ง ที่จะนำชาติบ้านเมืองไปสู่ ความสำเร็จ ในอนาคต และมีแผนระดับสองก็คือ แผนภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและแผนความมั่นคงแห่งชาติ เรื่องเหล่านี้ครับ มันจะถูกถ่ายทอดลงไปยังพื้นที่ได้อย่างไร บางชุมชน มีความพร้อมไหมครับที่จะเผชิญภัยคุกคาม ทั้งภัยธรรมชาติ ทั้งภัยจากน้ำมือมนุษย์ มีความพร้อมแค่ไหน มีระบบของการแจ้งเตือนภัยอย่างไร ถ้าเขาต้องการเนี่ย อำเภอจังหวัดส่วนกลาง มองเห็นภัยเหล่านี้ แทนเขาได้หรือไม่ ประเด็นในเชิงของ คอนเทนต์หรือเนื้อหาสาระที่เป็นความต้องการของชุมชนจำเป็น ต้องมีที่มาจากชุมชนโดยแท้จริงและมีกระบวนการ ที่จะส่งต่อไปยังการทำแผนในระดับชาติที่บอกว่า แผนงบประมาณอยู่ในส่วนกลาง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้เพียงแต่ว่ารูปธรรมในการที่จะทำงานในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ต้องมีการทบทวนอย่างที่ผมเรียนครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนประเด็นแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ